สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cartoon Diary in uk นะคะ วันนี้เดี๋ยวตูนจะพาไปชมกิจกรรมวันหยุดนะคะ ที่ตูนกับสามีเนี่ยชอบทำวันนี้ก็เป็นวันที่แดดออกนะคะ อากาศแจ่มใส ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ กิจกรรมที่ตูนชอบทำก็คือเราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะ ปั่นจักรยานเพื่อไปยิมแล้วก็สปานะคะ ที่นั่นก็จะมีซาวน่าแล้วก็ swimming steaming ด้วยนะ นี่ทอมก็เตรียมจักรยานไว้ให้นะคะ ทอมอยู่ข้างหลังนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นไปจะใช้เวลาประมาณอ่ายี่สิบสอง นาทีนะคะ ที่จะถึงสปาเนาะก็ราวๆประมาณ ห้า กิโลเมตรอืมวันนี้เป็นวันที่อากาศค่อนข้างร้อนในอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคาดเดากันว่าในสปาจะคนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าวันไหนที่อากาศดีส่วนใหญ่คนอังกฤษเขาชอบแบบบาร์บีคิวแคมปิ้งอะไรอย่างงี้กันเนาะเดี๋ยวลองดูกันอีกที แต่ในสปาเนี่ยมันจะถ่ายรูปไม่ได้นะคะ แต่ตูนก็จะพยายามอัดวิดีโอเป็นช่วงๆนะคะ ให้ได้ชมกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันนะคะนี่นะคะ เราก็เริ่มปั่นจักรยานกันแล้วนะ อาจจะ take ไม่ได้แบบตลอดนะ เพราะว่ามันก็อันตรายเนาะปั่นจักรยานมือเดียว แต่ก็ตอนนี้รถมันไม่ได้เยอะมากนะคะอ้าวทอมจอดทำไมเอ่ยจะบอกว่าที่อังกฤษอ่ะ ปั่นจักรยานอ่ะ มันง่ายสะดวกนะ แต่สิ่งที่ยากก็คือ การหาที่ที่จะจอดจักรยานแล้วก็ล็อกให้มันไม่หายเนี่ยยากมาก เพราะการขโมยล้อจักรยานในอังกฤษเนี่ย เป็นเรื่องที่เขาทำกันเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็กำลังลง hill แล้วนะ ขาไปนะคะ ก็จะง่ายนิดนึง เพราะว่าเป็นทางลงเขา ขากลับเนี่ยสิยาก เพราะว่าต้องขึ้นเขาเนาะ เดี๋ยวเราให้รถด้านหลังไปก่อนแล้วกัน ทอมแซงไปแล้วนะคะ ผู้ชายเสื้อเหลือง ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงพื้นที่ในสปาแล้วนะคะ ก็มาแวะดูอ่างเก็บน้ำเล็กๆ พื้นที่สวยมาก จักรยานพวกเรานะคะ นอนแอ่งแมงโอ้ they come to see you นะ See, they think we have some food.
ตอนนี้นะคะเสร็จจากสปาแล้วนะคะ ก็หน้าสดกันไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าสปานะคะ จะเป็นประมาณนี้ ข้างในจะถ่ายไม่ได้นะ เลยถ่ายให้แต่ข้างนอก ให้ดูบรรยากาศนะคะ มีคนเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยเห็นไหม ไปแล้ว ดอกไม้สวยมากเลย ก็มีผู้ชายคนไทยนะคะ
Go on.
I'm alright, thank you. I say you are Thai นะ
Of course.
I just take not your face in video นะ
You ready, love?
ใช่นะ
We go fast, huh?
I just take in the front
Hmm?
นี่ไทยช้าง nice นะ
กลับบ้านมานะคะ พวกเราก็ตรงเข้าครัวกันอบไก่ทำข้าวหมกไก่กันเลยนะคะ ซึ่งผงอบไก่นะคะ ตูนได้มาจาก Aldi นะคะ มีสูตรบาร์บีคิวนะคะ ต้นตำรับ buffalo แล้วก็สูตร spicy ค่ะ ส่วนข้าวสีเหลืองนะคะทำจากผงข้าวหมกไก่นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ เราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ